วันนี้ก็มาอยู่ที่ภูเก็ตนะ อยู่ อะไรอะคอเอ็นนะครับใกล้ๆสนามบินภูเก็ต ก็เป็นบ้านรุ่นน้อง นะครับรุ่นน้องก็พามา หลายรอบละ บรรยากาศตรงนี้ก็ดีครับ มันก็ ชิลๆนะเป็นแบบยังเป็น local อยู่ แต่วิวนี่แบบผมว่าวิวสวยมากครับ แล้วก็มีอะไรที่ให้ดูเพลินไปเรื่อยเลยครับ วิว ที่นี่เดี๋ยวไล่ดูวิวแล้วกัน นะบางลี่ครับดูวิวหน่อย
Einmal war es so, dass ich dabei
ตรงเนี้ยเรียกว่า ภูเก็ต Yacht Haven นะเป็น อ๋อแหลมมะพร้าวที่เข้ามาจากสะพานสารสินใช่ไหม ใช่ปะ เข้ามานะครับเป็นที่จอดเรือยอชต์อ่ะนะครับนะตรงนี้มีเรือยอชต์เยอะมาก นะครับก็ มูลค่าตรงนี้ก็เป็นหมื่นล้านนะมันคงจะไม่ ถ้าใครจะมาตรงนี้มันก็อาจเป็นอาจที่ที่มันปิดหน่อยคนไม่ค่อยรู้จักเนี่ย นะครับนะเข้ามาอาจจะแบบเฮ้ยไม่มีที่ให้นั่งกินหรืออะไรเงี้ย แต่ผมขอแนะนำร้านนี้เลย ร้านป้าป้าหมาม้า นะครับแล้วก็มีลุงที่น่ารักป้าที่น่ารักครับลุงหนูนะ กับป้าแก ผมมาที่ไรผมประทับใจนะลุงแกก็คุยเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยให้ฟังก็มีความสุขดีครับว่าตรงนี้เคยเป็นยังไงบ้างมีคนเล่าประวัติให้ฟังเนี่ย ก็ดีแล้วก็ นั่งคุยกับแกก็มีความสุขครับ นะใครที่มานี่ถ้าเกิดอยากจะอารมณ์ชิลๆอะไรเงี้ยไม่พลุกพล่านมากต้องมาที่นี่ผมว่าในภูเก็ตอ่ะส่วนใหญ่นะบางหลายๆที่มันก็จะ คนพลุกพล่านนะมีคนเยอะมากแต่ที่เนี้ย มันจะเป็นส่วนตัวส่วนตัวหน่อยนะครับนะแล้วก็มีอะไรให้กิจกรรมให้
Wie oder wer auch immer.
ผมว่ากิจกรรม ก็พอมีนะ พอออกไปแถวๆนี้ละแวกนี้ก็จะมีในด้านของฝั่งพังงาเนี่ยฝั่งนู้นน่ะก็จะมี เป็นพวกสวนน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีวิวให้ถ่ายรูปได้สวยๆหลายๆที่นะครับนะก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่คนจะไม่ค่อย มาสักเท่าไหร่นะครับผมก็มาเจอที่นี่เพราะว่าพอดีรุ่นน้องบางลี่เนี่ยก็อยู่ที่นี่นะครับนะก็พาบ้านเขาอยู่ที่นี่ไงก็เลยพาผมมาหลายรอบละ ผมก็อยากมาพอมาภูเก็ตก็อยู่ที่นี่มันก็สบายดีเข้าเมืองก็เป็นอีกแบบนึงคือรถจอแจอะไรเงี้ยอยู่ที่นี่ก็มีความสุข ได้มา ชาร์จแบตนะชาร์จแบต นะครับ ก็ ครับก็ยังไงฝากตรงนี้อีกที่นึงครับนะแถวคอเอนนะครับคอเอน นะครับนะบ้านคอเอนนะ บ้านคอเอน แล้วก็จะมีตอนนี้ก็จะมีแบบฝรั่งนะฝรั่งเขา ที่ คนท่องเที่ยวแถวนี้ก็เป็นฝรั่งก็เป็นส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่าเป็นที่จอดเรือยอชต์แล้วก็มีฝรั่งเนี่ยเขา มาเช่าเรือยอชต์หรือเป็นเจ้าของเรือเองเนี่ยที่ จะมาอยู่แถวเนี้ยละแวกเนี่ยนะครับ ก็เคยได้มีโอกาสนะลงไปในเรือยอชต์อะไรเงี้ยก็สนุกดีนะครับนะ หรูหราดีอ่ะข้างใน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะ ออกไปในเรื่องของออกไปเที่ยวโดยเรือยอชต์เนี่ยก็ต้องมีการเช่าเหมาลำไป เช่าเหมาลำไปราคาก็ หลักแสนนะต่อรอบ ใช่เรือขนาดเรือด้วยอะไรด้วย นะครับแต่ก็ต้องมีอ่ะเตรียมเงินไว้เลย100,000นะครับออกไป กี่วันนะ เช้ากับเย็น แล้วแต่ตกลงกันก็มี นะมุมนี้ก็ดีนะนั่งชิวๆนะครับใครมีโอกาสก็แวะเข้ามานะครับแวะเข้ามาอยู่ใกล้สนามบินเลยนะครับนะบ้านคอเอ็นกดมาบ้านคอเอ็น ก็จะมีถนนวิ่งตรงเข้ามาครับตรงเข้ามาเลยสุดทางเลยเนี่ยก็จะเป็นมีเลี้ยวเข้ามานิดนึงนะครับนะก็จะมีร้านป้าป้าหมาม้าเนี่ยมานั่ง กินบรรยากาศมานั่งชมวิวนะครับนะสวยๆกินข้าวอาหารอร่อยนะครับนะเนี่ยมีไวน์ผมทานด้วย นะครับนะมีไวน์ผมทานด้วยมีเบียร์มีไวน์นะครับนะแถวนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ของ มุสลิม ก็จะอยู่กันแต่ก็จะมีบ้านเนี่ยร้านลุงเนี่ยจะอยู่ท้ายสุดเลย นะครับเข้ามาชิวๆได้นั่งสบายๆทานข้าวทานอาหาร ชมวิวไม่พลุกพล่านทั้งคนไม่พลุกพล่านนะครับ ก็พี่ๆน้องๆเนี่ยที่เป็นเพื่อนผม ในเพจ นะครับนะในกลุ่มผมเนี่ยถ้าใครอยากมาที่เนี่ยนะก็ ติดต่อผมมาได้นะครับนะมีบ้านมีที่พักนะ มีที่พักคืนนึง700 800อย่างเงี้ยนะครับนะคือ700 800ซึ่งราคาโอเคดีมากเลยดีกว่าเข้าไปในเมืองเนี่ยก็เป็นหลักเป็นพันขึ้นน่ะ นะครับนะแต่ในหาดอื่นๆเนี่ยที่เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยหลักร้อย แล้ว รถเนี่ยก็หาไม่ยากหรอกมาที่นี่ก็ เป็นเรารู้กันอยู่อะเช่ารถบ้างอะไรบ้างเงี้ยเช่าจากสนามบินมาจะกลับวันไหนก็เอารถไปคืนก็ประมาณวันละ800นะเติมน้ำมันเอง แล้วก็เที่ยวไป นะครับ แต่ผมว่าผมชอบแบบส่วนตัวเงี้ย private หน่อย ทำนะไม่พลุกพล่านมากอะไรเงี้ยมาชาร์จแบตชาร์จสมอง นะครับกลับมาทำงานนี่ก็มามีเวลา3 วันก็ลงมาเลย นะครับเดี๋ยววันจันทร์ก็กลับ นะครับวันนี้วันอะไรวันเสาร์ มาวันนี้วันที่2ละ นั่งเครื่องมาแป๊บเดียวนั่งเครื่องมาก็จังหวะดีๆไม่เกินพันมาภูเก็ต นะไปกลับ 2,000 นะ ค่าเครื่องบินนั่งมาชั่วโมงเดียวมาถึงปุ๊บก็เที่ยวได้เลยจะไปไหนก็ไปถ้าเรานั่งรถมาเองขับรถมาเองเนี่ยผมว่ามันก็สะดวกนะมีรถเองแต่ เหนื่อย นะครับคนขับจะเหนื่อยมาก เขามา13-14 ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันเยอะ ผมว่าผมขับรถไม่ทนอยู่แล้วผมว่านั่งเครื่องดีกว่า มาถึงนี่ผมพี่น้องเยอะ นะครับก็ช่วยกันอะไรเงี้ยน้องก็ไปรับผมอะไรเมื่อวานก็ยังนั่งรถเปิดประทุน นะน้องเอารถเปิดประทุนไปรับ อย่างดีเลยนะครับนะ มันเป็น sport car นะ sport car ของทางนี้เขา คนไม่รู้ไม่รู้หรอกถ้ารู้แทบช็อก <laughs> นะครับถ้ารู้แทบช็อกแต่ก็สนุกดีครับมาชิวๆไม่ต้องอะไรเยอะกับชีวิต
มันจะได้มี story
มันได้มี story ไง story มันได้มีอะไรบ้างไงให้เราแบบเฮ้ยมันเจ๋งดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปยึดติดกับชีวิตมากว่าจะต้องแบบประมาณหรูหราหรูหราอะไรอย่างเงี้ยผมว่าหรูหรามันก็ได้แต่ เอานะผมว่ามาแบบนี้มันสนุกกว่ามีอะไรให้ทำเยอะให้ นะ ก็เนี่ยแหละครับ ก็ไปที่ไหนมาก็ผมว่าภูเก็ตนี่โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวขยับ เห็นไหมเนี่ย
เห็นดิ
มืดปะ
ไม่มืดได้อย่างมันก็สว่าง
ได้นะกลับฝั่งมาหน่อยให้เห็นวิวข้างหลังหน่อย นะฝั่งนี้ก็จะเป็น ท่าเรือ นะท่าเรือยอชต์ ภูเก็ต ยอชต์เฮเว่นนะครับ เนี่ยเรือเต็มเลย นะเรือจอดที่นี้เยอะแยะมากมาย นะครับ สวยครับสวย ซึ่งมีอะไรที่แบบให้เรารู้สึกแบบสบายๆไม่พลุกพล่านมาก นะครับทางฝั่งนู้นจะเป็นพังงา นะฝั่งนู้นน่ะภูเขาฝั่งนู้นจะเป็นพังงา นะจังหวัดเขตของจังหวัดพังงา นะครับ มีแหล่งที่เที่ยวเยอะนะพังงาฝั่งนู้นน่ะยังมีอยู่แต่ว่า
มี
ต้องขับรถวิ่งเข้าไปในเขาอะไรหน่อยนึงผมเคยไปอยู่ นะครับแล้วก็อะไรนะ เสม็ดนางชีใช่ไหม
ใช่ใช่
เสม็ดนางชีเนี่ย ก็จะสวยมากนะครับแนะนำให้ไปเสม็ดนางชีตอนนี้รู้สึกว่าเขาทำที่พงที่พักดีมากบนภูเขาอะ มีที่พักมีอะไรเสร็จแล้วก็ จะมองลงมาก็จะเห็นแบบประมาณวิวของ ทะเลแล้วก็เป็นภูเขา อะไรอย่างเงี้ยสวย นะต้องขึ้นไปบนเขาที่เขาเตรียมเอาไว้อะถ่ายรูปสวยครับถ่ายรูปสวยมาก ตอนผมไปตอนนั้นผมยังกางเต็นท์กันอยู่เลยนะครับทางที่พักไม่เสร็จแต่ตอนนี้เขาน่าจะเสร็จแล้วแหละ นะครับ อาหารก็สมัยบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาคงจะทำให้แล้วมั้งที่นั่นน่ะไปทำให้หรือมีปาร์ตี้อ่ะมันมีเหมือนกับตลาดอ่ะข้างล่างจากตีนเขาอ่ะ ลงไปซื้อได้ อร่อยมากนะกุ้งแบบสดมากเป็นกุ้งทะเลเลยผมว่า บอกให้เลยว่าผมไม่กินกุ้งที่ไหนเลยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยกินกุ้งนะแต่ที่เนี่ยกุ้งโอ้โห มีความรู้สึกแบบสดมากอ่ะนะเนื้อดีอะไรกินอร่อยมากเป็นกุ้งทะเลเลยไม่ได้กุ้งเลี้ยงกุ้งอะไรเงี้ย ชาวบ้านเขาก็ไปเอาในทะเลมาไปจับในทะเลมานะครับ ก็ ไม่รู้อ่ะต้องมาเองนะมาเองแล้วจะรู้สึกว่าที่นี่มีความสุขนะผมว่า ร้านป้าป้ามาม่าเมื่อวานคุยกับลุงแต่ตอนเย็น แกก็คุยผมมาก็นั่งคุยกันอยู่หลายเป็นชั่วโมงเหมือนกัน นะฮะ ก็คุยเรื่องประวัติเก่าๆเรื่องแถวๆนี้เป็นยังไงอะไรยังไงอยู่มาตั้งแต่ปีไหนอะไรอย่างเงี้ยนะแกก็อยู่มานานมาก ตั้งแต่แถวนี้ไม่มีอะไรเลยจนตอนนี้คือแบบโหเจริญมาก40-50 ปีนะ แกก็ไม่ใช่คนพื้นเพที่นี่หรอกเป็นคนจังหวัดประจวบ นะครับแล้วก็ ย้ายรกรากมาทำมาหากินที่นี่ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจนะช่วยพี่น้องชาวญี่ปุ่นนะครับที่กำลังโดนพายุไต้ฝุ่นอยู่ นะครับไต้ฝุ่นตอนนี้เข้ามาก็เพื่อนผมอยู่ที่นู่นคนหนึ่งนะเพื่อนรักผมนะก็บาสนะครับเป็นชาวฮอลแลนด์ เป็นไกด์นำเที่ยวนะครับนะ นำเที่ยวของพวกชาวแถบยุโรปอะนะครับนะที่เที่ยวอยู่นู่นก็ติดอยู่ก็ยังคุยกันอยู่ว่าเป็นไงบ้างเขาบอกโอเคโอเคอยู่ในโรงแรมเดียวเลยฝนตกหนักมาก นะครับมันก็โอเค นะครับเดี๋ยววันนึงก็อาจจะมีคลิปแล้วก็ มีไลฟ์สด นะเพื่อนผมพรุ่งนี้ก็ได้นะครับนะว่าอะไรเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยก็สนุกสนานเฮฮากันผมชอบมีเพื่อนเยอะๆเพื่อนผมชาวต่างชาติก็หลายคนอยู่ นะผมได้ฝึกภาษาด้วยอะไรด้วยเงี้ยมีความสุขดี นะครับมั่วๆไปนะเดี๋ยวเราก็เก่งไปเองแหละ จะให้เก่งวันนี้วันนี้พรุ่งนี้คงไม่ได้หรอกอีก10 ปีอาจจะเก่งขึ้นได้มีเพื่อนเยอะๆมีเพื่อนคุยภาษาอังกฤษเยอะก็จะเก่งขึ้น นะทุกอย่างคือการฝึกฝนหมด นะครับก็อยากฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับนะว่านะทุกอย่างก็หน้าที่ของเรานะ ไปได้เรื่อยๆนะครับนะได้เรื่อยๆนะ ก็ถ้าวันนี้มีความสุขแล้วพรุ่งนี้จะเป็นไงก็ช่างมัน นะครับนะขอให้วันนี้มีความสุขแล้วก็ทำวันอื่นๆให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับขอบคุณมากครับที่ทนดูผมมาพักใหญ่นะครับ EP หน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ